เฮ็ดพี่น้องเฮาก็เฮ็ดต้นกฐินพี่น้องโบสถ์วัด
ของวัดอุ่มเหมาด้วยจ้า
อุ่มเมาจ้า
อันนี้วัดอุ่มเมาจ้า
บรรยากาศรอรับกฐินพี่น้อง
บรรยากาศ
จักหน่อย
รอ กองกฐินเพิ่นกำลังแห่มาพี่น้อง
กองกฐินเพิ่นก็จะแห่มา ทางหน้าวัดเด้อจ้านี่ หน้าวัด มาจ้า พี่น้องเฮาก็ท่า รอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ พี่น้องโบสถ์วัด
ของวัดอุ่มเหมาด้วยจ้า
อุ่มเมาจ้า
อันนี้วัดอุ่มเมาจ้า
บรรยากาศรอรับกฐินพี่น้อง
บรรยากาศ
จักหน่อย
รอ กองกฐินเพิ่นกำลังแห่มาพี่น้อง
กองกฐินเพิ่นก็จะแห่มา มาแล้วจ้าสาธุสาธุนำกันพี่น้อง กองกฐินเพิ่นกำลังจะมาพี่น้อง รอรับกฐินนำกันจ้า กำลังจะเข้าวัดแล้วพี่น้อง ชมนำกันจ้า บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางจ้าพี่น้อง
ถ่ายด้วยหน่อยค่ะทำไมน่ารักจังเลย
ร่มรื่น เย็นสบายจ้ามาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาไปพี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบานเดิน
คนไทยกันพี่
นี่ก็เจอไอครีเอเตอร์ก็เจอกันสาธุจ้าพี่น้องสาธุนำกัน จะไปท่า รอรับกองกฐินเนาะพี่น้องมาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาไปพี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบาน ทางหน้าวัดเด้อจ้านี่ หน้าวัด มาแล้วจ้าสาธุสาธุนำกันพี่น้อง มาจ้า พี่น้องเฮาก็ท่า รอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ ทางหน้าวัดเด้อจ้านี่ หน้าวัด มาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาไปพี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบาน มาแล้วจ้าสาธุสาธุนำกันพี่น้อง วัดอุ่มเมา
ประชาชนเฮาพี่น้องเฮาก็มาหลายๆพี่น้อง
ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง
พี่น้อง
จังหวัดอุดรธานีจ้า
มาทำบุญจ้าอันนี้โบสถ์เพิ่นจ้าพี่น้อง
อันนี้โบสถ์ ชมนำกันจ้า บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางจ้าพี่น้อง
ถ่ายด้วยหน่อยค่ะทำไมน่ารักจังเลย
ร่มรื่น เย็นสบายจ้าแจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะสวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้อง เฮ็ด พี่น้องเฮาก็เฮ็ดต้นกฐินแจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะ สวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้องแจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะ สวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้อง ทางหน้าวัดเด้อจ้านี่ หน้าวัด ยายแก่มา
บรรยากาศ
พาชมบรรยากาศ
บุญกฐินจ้า
ตอนจะรอรับกฐินเนาะจ้า
บุญกฐินวัดอุ่มเม้านะคะเพื่อนๆ
รอบเลย นี่ก็เจอไอครีเอเตอร์ก็เจอกัน สาธุจ้าพี่น้อง สาธุนำกัน จะไปถ่ารอรับกองกฐินเนาะพี่น้องมาจ้า พี่น้องเฮาก็ถ่ารอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ รับกฐินของคุณแม่เกาะ
บรรยากาศช่วงก่อนจะแห่บุญกฐินจ้า
หรือว่าคุณแม่สุทธ วิปัทุมจ้า
พี่น้องเฮาก็สิมาถ่ากองกฐินใหญ่เพิ่นกำลังสิมาจ้ะ
บรรยากาศตอนรอรับกฐิน ของคุณแม่เกาะได้จ้าพี่น้อง บริเวณวัด พี่น้องเฮา
พัฒนาก็
ก็มา
ไปถ่าย
เลย นี่ก็เจอไอครีเอเตอร์ก็เจอกัน สาธุจ้าพี่น้อง สาธุนำกัน จะไปถ่า รอรับกองกฐินเนาะพี่น้อง
ใหญ่เพิ่นกำลังสิมาจ้ะ
ตอนรอรับกฐิน ของคุณแม่เกาะได้จ้าพี่น้อง บริเวณวัด พี่น้องเฮา
พัฒนาก็
ก็มา
ไปถ่ายสวยกัน
มีแต่นางฟ้าจ้า
โอ้มีแต่นางฟ้านะคะมีแต่นางฟ้า
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บุญนะพี่น้อง เจอกันครีเอเตอร์กับ เฮ็ด พี่น้องเฮาก็เฮ็ดต้นกฐิน มีแต่นางฟ้าจ้า
โอ้มีแต่นางฟ้านะคะมีแต่นางฟ้า
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บุญนะพี่น้อง เจอกันครีเอเตอร์กับแจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะ สวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้อง
สวยกัน
มีแต่นางฟ้าจ้า
โอ้มีแต่นางฟ้านะคะมีแต่นางฟ้า
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บุญนะพี่น้อง เจอกันครีเอเตอร์ก็จ้า พี่น้องเฮาก็ถ่า รอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ เฮ็ด พี่น้องเฮาก็เฮ็ดต้นกฐิน เฮ็ด พี่น้องเฮาก็เฮ็ดต้นกฐิน บรรยากาศบริเวณวัดอุ่มเหมาเด้อพี่น้อง
กันเลย สวยกัน
มีแต่นางฟ้าจ้า
โอ้มีแต่นางฟ้านะคะมีแต่นางฟ้า
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บุญนะพี่น้อง เจอกันครีเอเตอร์กับ ยายแก่มา
บรรยากาศ
พาชมบรรยากาศ
บุญกฐินจ้าบุญกฐินวัดอุ่มเม่านะคะเพื่อนๆ
ตอนจะรอรับกฐินเนาะจ้า เรา
สวยกัน
มีแต่นางฟ้าจ้า
โอ้มีแต่นางฟ้านะคะมีแต่นางฟ้า
ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
บุญนะพี่น้องเจอกันครีเอเตอร์กัน ทั้งหน้าวัดด้วยจ้านี่ หน้าวัด มาจ้า พี่น้องเฮาก็ท่า รอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ รับกฐินของคุณแม่เกาะ
บรรยากาศช่วงก่อนจะแห่บุญกฐินจ้า
หรือว่าคุณแม่สุทธ วิปัตทุมจ้า
พี่น้องเฮาก็สิมาขาย กอง
บรรยากาศวัดอุ่มเมา
ประชาชนเฮาพี่น้องเฮาก็มาหลายๆพี่น้อง
ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง
พี่น้อง
จังหวัดอุดรธานีจ้า
มาทำบุญกันจ้าอันนี้โบสถ์เพิ่นจ้าพี่น้อง
อันนี้โบสถ์ ทั้งหน้าวัดด้วยจ้านี่ หน้าวัด รับกฐินของคุณแม่เกาะ
บรรยากาศช่วงก่อนจะแห่บุญกฐินจ้า
หรือว่าคุณแม่สุทธ วิปัตทุมจ้า
พี่น้องเฮาก็สิมาขาย กอง
บรรยากาศมาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาเอาได้พี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบาน ชมนำกันจ้า บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางจ้าพี่น้อง
ถ่ายด้วยหน่อยค่ะทำไมน่ารักจังเลย
ร่มรื่น เย็นสบายจ้ามาจ้า พี่น้องเฮาก็ท่า รอรับนำกันเนาะจ้าเนาะ ชมนำกันจ้า บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางจ้าพี่น้อง
ถ่ายด้วยหน่อยค่ะทำไมน่ารักจังเลย
ร่มรื่น เย็นสบายจ้ามาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาเอาได้พี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบาน
ไปทางนู้นอยู่
มากหนาหลายตาจ้าพี่น้อง
ถ่ายต่อกันเด้อนี่
มีแต่คนสวยๆจ้า
ให้ได้ทุกคนเลยนะคะได้บุญกันทุกคนจ้า
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ ยายแก่มา พาชมบรรยากาศ
บรรยากาศ บุญกฐินจ้าบุญกฐินวัดอุ่มเม่านะคะเพื่อนๆ
ตอนจะรอรับกฐินเนาะจ้า เรากองกฐินเพิ่นกำลังจะมาพี่น้อง รอรับกฐินนำกันจ้า กำลังจะเข้าวัดแล้วพี่น้อง ผ้าขาวเพิ่นจัดได้สวยงามมากจ้า แจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะสวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้องมาจ้าเนาะมาโฮมกันจ้าพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆงามๆหน้าตา
แต่คนสวยๆจ้าเดี๋ยวพาเอาได้พี่ เดี๋ยวพาเอา
แจ่มใส ชื่นบานแจ่มใสจ้าพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆอิ่มบุญเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มบุญไปนำกันจ้า
สวยค่ะ สวยสวยทุกคนเลยค่ะ
ถือต้นดอกเงินมีแต่ผู้งามเลยพี่น้อง รับกฐินของคุณแม่เกาะ
บรรยากาศช่วงก่อนจะแห่บุญกฐินจ้า
หรือว่าคุณแม่สุทธวิปัทุมจ้า
พี่น้องเฮาก็สิมาท่า กอง
บรรยากาศกองกฐินเพิ่นกำลังจะมาพี่น้อง รอรับกฐินนำกันจ้า กำลังจะเข้าวัดแล้วพี่น้อง มาแล้วจ้า สาธุสาธุนำกันพี่น้อง ทางหน้าวัดเด้อจ้านี่ หน้า